มีเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องที่กำลังเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ในจีนนะคะ
อืม
ลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ประสบการณ์การช้อปปิ้งออนไลน์สุดช้ำ สั่งทุเรียน
<chuckles>
มากินแต่เปิดกล่องมาแล้วผิดหวัง
เออ
อันนี้เขาสั่ง นี่น่าจะเป็นกระแสการขายทุเรียนออนไลน์
อืม
ในจีนขายกันเองแล้วตอนนี้
ครับ อือฮึ
นะเขาบอกว่าโดนร้านตุ๋นเข้าแล้วนะคะ
อืม
คือลูกค้ารายนี้เขาโพสต์ลงใน Weibo นะคะเล่าเรื่องการสั่งของทางออนไลน์ สั่งทุเรียนผ่านออนไลน์ เปิดพอได้รับก็บอกดีใจจะได้กินทุเรียนแล้วนะคะ
ครับ อือฮึ
หวังจะฟินกับการชิมทุเรียนกินทุเรียนแต่เปิดกล่องออกมาเนี่ยอึ้งเลยค่ะ ข้างในเนี่ยมันเป็นผลไม้
อือฮึ
กลมๆตัวโตมีหนามเหมือนทุเรียน กำลังจะ
อืม
แงะเข้าไปกิน เอ้าไม่ใช่ มันไม่ใช่ทุเรียน มันเป็นส้มโอ
ครับ